ในวันนี้วันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราในวันนี้ คือศูนย์รายค่ะ โดยเป็นศูนย์รายทั้งผู้ติดเชื้อในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ และก็การติดเชื้อภายในประเทศนะคะ ซึ่งสำหรับการติดเชื้อภายในประเทศไทยของเราค่ะ ก็เป็นศูนย์รายต่อเนื่องกันมากกว่ามาประมาณ สาม สัปดาห์แล้วนะคะ สิ่งที่น่ายินดีนี้ค่ะ ก็ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็เน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนนะคะ เนื่องจากในเมื่อวานนี้ค่ะ ก็คือวันที่ สิบห้า มิถุนายน มีมาตรการในการผ่อนคลายในระยะที่สี่นะคะ มีกิจการกิจกรรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง กลับมาดำเนินกิจการได้ตามปกติค่ะ ซึ่งกิจการในระยะที่สี่ที่เปิดทำการนี้ค่ะ ก็ส่วนใหญ่เป็นกิจการที่อยู่ในระดับที่เรียกว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ มีการรวมตัวของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากในสถานที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังต้องช่วยเหลือกันค่ะ ก็คือการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ แล้วก็การเว้นระยะห่าง ถ้าพบว่าในสถานที่ใดมีจำนวนผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ก็ควรจะหลีกเลี่ยงก่อนค่ะ แล้วก็มาที่สถานการณ์ภาพรวมในประเทศไทยนะคะ วันนี้มีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย โดยเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย แล้วก็พบในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย วันนี้เป็นข่าวดีนะคะ ที่มีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่มขึ้นอีก หก รายค่ะ รวมรักษาหายป่วยแล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบสี่ รายนะคะ และวันนี้ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ คงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด คนค่ะ มาที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จำแนกตามเพศนะคะ ยังคงเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีถึง สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีในวงกลมสีแดงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเน้นย้ำค่ะว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ค่ะ อยู่ในกลุ่มวัยทำงาน แล้วก็ระยะหลังนี้ค่ะ เราจะค้นพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วก็ไม่แสดงอาการเป็นจำนวนมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเน้นย้ำค่ะ ก็คือคนที่จะต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยค่ะ เวลากลับมาที่บ้านแล้วก็ควรรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ เพื่อไม่ให้เรานำเชื้อโรคนะคะ กลับมาติดบุคคลที่เป็นที่รักของเราที่บ้านค่ะ